เมื่อเขากลายเป็นเด็กที่ถูกเลือก สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Kid Who Would Be King ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน 80 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ หากทุกคนพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมกันได้แล้วครับ ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว อังกฤษเคยถูกปกครองด้วยกษัตริย์อูเทอร์เพนดากอน แต่เมื่ออูเทอร์ตายไปโดยไร้ซึ่งทายาท ประเทศก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆด้วยสงคราม ทุกคนพยายามต่อสู้เพื่อแย่งชิงบัลลังก์กันอย่างไม่จบสิ้น ประชาชนต่างสิ้นหวังและหดหู่ ประเทศไร้ทิศทางและขาดผู้นำ พ่อมดเมอร์ลินจึงเสกดาบวิเศษขึ้นมาและฝังมันไว้บนศิลา ซึ่งดาบเล่มนั้นมีชื่อว่าเอ็กคาลิเบอร์ และจะมีเพียงแค่ทายาทของอูเทอร์ตัวจริงเท่านั้นที่จะดึงมันออกมาได้ ผู้คนต่างพยายามดึงมันออกมา แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ทำสำเร็จ เด็กชายที่มีชื่อว่าอาเธอร์ เขานั้นไม่เคยรู้ตัวเลยว่า เขาคือบุตรชายที่สาบสูญของอูเทอร์ อาเธอร์ได้เติบโตขึ้นมาเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ เขาสามารถเปลี่ยนแปลงศัตรูให้กลายเป็นมิตร และใช้การปกครองแบบโต๊ะกลมทำให้ทุกคนเท่าเทียมกัน เขาและอัศวินทุกคนต่างยึดกฎของอัศวินด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยคุณธรรม แต่ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของพวกเขาก็คือมอร์กาน่า พี่สาวต่างแม่ของอาเธอร์ มอร์กาน่านั้นเชื่อว่าเธอคือทายาทโดยชอบธรรมของอูเทอร์ เธอต้องการที่จะครอบครองดาบเอ็กคาลิเบอร์ เธอจึงหันไปศึกษาเวทมนต์ด้านมืด อาเธอร์ได้ต่อสู้กับเธอ และส่งเธอไปยังยมโลก แต่ก่อนเธอจะจากไป เธอก็ได้สาบานกับอาเธอร์ไว้ว่า เธอจะกลับมาเพื่อแก้แค้น และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด จากนั้นหนังก็ตัดมาที่อเล็ก เด็กน้อยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เขานั้นอาศัยอยู่กับแม่เพียง2คน ส่วนพ่อของเขาได้เลิกลากับแม่ของอเล็กไปนานแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่อเล็กกำลังนั่งรถไปเรียน จู่ๆเบดเดอร์หรือว่าเพื่อนคนหนึ่งก็ได้ส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือเขา อเล็กจึงรีบมุ่งหน้าไปหาเบดเดอร์ทันที ตัดมาที่เบดเดอร์ครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาเนี่ยจะกำลังถูกแลนซ์และเคหรือเด็กอันธพาลแกล้งอยู่ และไม่นานอเล็กก็ได้เข้ามาช่วยเบดเดอร์ โดยเขาได้บอกให้ทั้งสองคนปล่อยเบดเดอร์ไปซะ แลนซ์พอได้ยินแบบนั้นเขาจึงเข้ามาผลักอเล็กพร้อมบอกให้เขาเลิกทำตัวเป็นฮีโร่ซะ และด้วยความโมโหอเล็กจึงพุ่งเข้าใส่แลนซ์ทันที ในเวลาต่อมามันจึงทำให้อเล็กถูกเรียกตัวไปพบที่ห้องปกครอง โดยคุณครูพยายามถามกับอเล็กไปว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน แต่อเล็กก็ไม่ยอมบอก เขาจึงถูกคุณครูตักเตือนไปว่า ถ้าเขาไปมีเรื่องกับใครอีก ครั้งหน้าจะถูกกักบริเวณ จากนั้นก็ตัดไปที่ตอนเลิกเรียนครับ เบดเดอร์ได้เข้ามาขอบคุณอเล็กที่เข้ามาช่วยเขาไว้ตอนเช้า วันต่อมาอเล็กพร้อมทั้งแลนซ์และเคจึงถูกทำโทษ ข้อหาที่พวกเขาไปมีเรื่องชกต่อยกันเมื่อวาน ซึ่งไอ้แลนซ์เนี่ยก็แค้นอเล็กมาก เพราะอเล็กเป็นคนทำให้เขาต้องมาถูกทำโทษด้วย ซึ่งพอเลิกเรียนแลนซ์กับเคก็พยายามจะเข้ามาจัดการอเล็ก เขาจึงรีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีทั้งสองคนทันที อเล็กได้วิ่งหนีทั้งคู่มาที่เขตก่อสร้างแห่งหนึ่ง และไม่นานทั้งสองคนก็ตามมาจนทัน แต่ในขณะที่อเล็กกำลังจะถูกจัดการ เขาเนี่ยก็เผลอตกลงไปที่เขตก่อสร้างซะก่อน แลนซ์และเคที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ยอมช่วยอเล็กขึ้นมานะครับ หลังจากที่แลนซ์และเคกลับไป อเล็กก็พยายามหาทางออก ซึ่งในขณะนั้นเองอเล็กก็ได้บังเอิญไปเจอเข้ากับดาบเล่มหนึ่ง และด้วยความสงสัย เขาจึงพยายามดึงดาบเล่มนั้นออกมา อเล็กสามารถดึงดาบเล่มนั้นออกมาได้สำเร็จ ในวันนั้นเขาจึงแอบเก็บดาบนั่นกลับบ้านไปด้วย ตัดมาที่ฝั่งตัวร้ายครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้มอร์กาน่าเนี่ยจะกำลังฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งแล้วนะครับ เธอสัมผัสได้ว่าดาบวิเศษถูกดึงออกมาแล้ว มอร์กาน่าจึงใช้เวทมนต์สั่งให้ลูกน้องไปตามหาผู้ที่ดึงดาบนั่น และแย่งมันมาให้เธอ ตัดกลับมาที่บ้านของอเล็ก เขาได้เรียกเบดเดอร์มาที่บ้าน และเอาดาบที่เขาเก็บได้ออกมาให้เบดเดอร์ดู อเล็กได้สังเกตไปเห็นตัวหนังสือบางอย่างที่ถูกสลักเอาไว้บนดาบ เขาจึงบอกให้เบดเดอร์ลองแปลภาษานั่นดู ซึ่งข้อความบนดาบนั่นถูกเขียนเอาไว้ว่า ดาบของอาเธอร์ บุตรแห่งทินทาเจล อเล็กพอรู้แบบนั้น เขาก็รีบไปค้นที่ห้องเก็บของทันที พร้อมบอกกับเบดเดอร์ไปว่า พ่อเขาเนี่ยเคยให้หนังสือไว้เล่มหนึ่ง มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับอัศวินโต๊ะกลม และหลังจากที่อเล็กหาหนังสือเล่มนั้นเจอ เขาก็ได้อธิบายให้เบดเดอร์ฟังว่าทินทาเจลที่สลักไว้บนดาบเนี่ยมันคือเกาะ ที่นั่นมีปราสาทเก่าแก่ตั้งอยู่ ว่ากันว่ามันคือบ้านเกิดของกษัตริย์อาเธอร์ และอเล็กก็เคยไปที่นั่นมาก่อน ตอนเขาอายุ5 ขวบ มันเป็นที่ที่พ่อของอเล็กเคยอาศัยอยู่ และมันก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้เจอกับพ่อ พ่อของอเล็กได้ให้หนังสือเล่มนี้มา แถมเขาก็ยังเขียนข้อความฝากไว้ในหนังสือว่าแด่อเล็กผู้เป็นราชาชั่วนิรันดร์ เบดเดอร์พอได้ยินแบบนั้น เขาจึงบอกกับอเล็กไปว่า ถ้าเกิดเป็นคำทำนายล่ะ ถ้าเกิดว่านายเป็นคนเดียวที่สามารถดึงดาบนั้นออกมาได้ ดาบที่อเล็กเจอ มันก็อาจจะเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งพออเล็กได้ยินแบบนั้น เขากับเบดเดอร์ก็ขำออกมาทันที อเล็กได้หยิบดาบเล่มนั้นขึ้นมาเล่นกับเบดเดอร์ แล้วทำเป็นแต่งตั้งให้เบดเดอร์เป็นอัศวินของเขา จากนั้นไม่นานแม่ของอเล็กก็บอกให้เขารีบเข้านอน เบดเดอร์เลยขอตัวกลับ จากนั้นวันต่อมาก็ได้มีชายคนหนึ่งโผล่มาจากสโตนเฮนจ์ โดยชายคนนั้นกำลังเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง เขาได้ใช้เวทมนต์สั่งให้ตำรวจพาเขาไปที่ลอนดอน ซึ่งสถานที่เขาจะไปเนี่ยมันก็คือโรงเรียนของอเล็กนั่นเองครับ ในเวลาต่อมาณห้องเรียนของอเล็ก คุณครูของพวกเขาได้บอกว่าวันนี้จะมีเด็กใหม่ย้ายเข้ามา ซึ่งเขาคนนั้นก็คือผู้ชายคนตะกี้นั่นเองครับ ชายคนนั้นแนะนำตัวว่าเขาชื่อเมอร์ติน จากนั้นเมอร์ตินก็ตามเฝ้ามองอเล็กตลอดทั้งวัน เขาได้จ้องมองมาที่อเล็กอย่างไม่ละสายตา จนกระทั่งคาบวิทยาศาสตร์ คุณครูของอเล็กได้สอนเขาเรื่องสุริยุปราคาที่กำลังจะเกิดขึ้น เมอร์ตินเลยถามกับคุณครูไปว่าสุริยุปราคาจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ คุณครูเลยตอบกลับว่าอีก4 วัน เมอร์ตินพอได้ยินแบบนั้นเขาก็ตกใจทันที นี่มันหายนะชัดๆ ฉันคิดว่ามันคืออีก4 ปี เมอร์ตินกล่าว ก่อนที่เขาจะรีบวิ่งออกจากห้องไป แต่ไปตอนพักเที่ยงครับ ในขณะที่อเล็กและเบดเดอร์กำลังกินข้าวอยู่ เมอร์ตินเนี่ยก็ได้โผล่มาที่โรงอาหาร พร้อมพูดขึ้นว่าอเล็กคือคนที่ถูกเลือก เพราะเขาเป็นคนที่ดึงดาบเล่มนั้นออกมา และอีก4 วันจะเกิดความมืดมิดขึ้น โลกทั้งสองจะถูกเชื่อมเข้าหากัน และมอร์แกน่าจะกลับมา นายต้องหยิบดาบและรีบรวบรวมพันธมิตร เมื่อพูดจบ อเล็กจึงบอกให้เมอร์ตินไปให้พ้น เพราะเขาคิดว่าเมอร์ตินเป็นพวกเพี้ยน ในเวลาต่อมาอเล็กจึงบอกกับเบดเดอร์ว่าพรุ่งนี้เขาจะเอาดาบเล่มนั้นไปคืนเพราะเขาคิดว่ามันอาจจะเป็นของที่ถูกขโมยมา จากนั้นก็ตัดไปตอนกลางดึกในขณะที่อเล็กกำลังนอนหลับอยู่จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากข้างบ้าน และพออเล็กเดินออกมาดูเขาก็พบกับปีศาจตัวหนึ่งที่โผล่ออกมาจากพื้นโดยมันได้บุกเข้ามาหาอเล็กในบ้านเขาเลยพยายามจะเข้าไปบอกแม่แต่ทว่าแม่ของอเล็กก็ดันหายตัวไปปีศาจตัวนั้นได้เดินตรงขึ้นมาที่ห้องของอเล็กทันที ในเวลาเดียวกันอเล็กก็ได้มองไปเห็นดาบที่เขาเก็บได้ตอนนี้มันกำลังส่องแสงอยู่เขาจึงหยิบดาบเล่มนั้นมาเพื่อป้องกันตัวจากนั้นปีศาจก็พังประตูเข้ามาในห้องของอเล็กมันเดินตรงเข้ามาทำร้ายเขาทันทีแต่ในขณะที่อเล็กกำลังจะเสียท่าจู่ๆปีศาจตัวนั้นมันก็ได้หายไป ซึ่งพออเล็กตั้งสติได้เขาก็ได้มองไปเห็นเมอร์ตินที่กำลังนอนบาดเจ็บอยู่ที่พื้นดูเหมือนว่าเมอร์ตินเนี่ยจะเป็นคนจัดการเจ้าปีศาจตัวนั้นนะครับอเล็กเลยถามกับเมอร์ตินว่าเขามาทำอะไรที่นี่เมอร์ตินเลยบอกว่าเขามาเพื่อช่วยอเล็ก จากนั้นเขาก็ได้อธิบายว่าการที่เขาต้องมาอยู่บนโลกมนุษย์หลังพระอาทิตย์ตกเนี่ยมันจะดูดพลังชีวิตของเขาไปอย่างมหาศาล จากนั้นเมอร์ตินก็ได้บอกให้อเล็กมาหาเขาที่ร้านไก่ทอดในวันพรุ่งนี้และเมื่อพูดจบเมอร์ตินก็แปลงร่างเป็นนกและบินออกจากบ้านของอเล็กไปทันทีในคืนนั้นอเล็กจึงเริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับอัศวินโต๊ะกลม เช้าวันต่อมาแม่ของอเล็กก็ได้เข้ามาเจอดาบที่เขาเก็บได้เธอจึงถามกับลูกชายของเธอว่าเขาเอามาจากไหนซึ่งหลังจากที่อเล็กอธิบายให้ฟังแม่ของเขาก็บอกให้เอาไปคืนที่เดิมซะเพราะมันไม่ใช่ของอเล็ก เขาเลยอธิบายไปว่ามันเป็นของผมผมเป็นคนดึงมันออกมาได้แล้วเมื่อคืนก็มีตัวอะไรบางอย่างพยายามจะเอามันไป และพออเล็กบอกเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟังก็ดูเหมือนว่าแม่ของเขาเนี่ยจะไม่เชื่อครับเธอคิดว่าเขาอาจจะอ่านหนังสือมากเกินไป และเมื่อคุยกันเสร็จ อเล็กก็ออกไปที่ร้านไก่ทอดตามนัด ซึ่งพอมาถึงที่ร้านพวกเขาทั้งสองก็ได้เจอกับเมอร์ตินเขาจึงพาทั้งคู่ไปคุยที่ห้องโดยอเล็กได้บอกกับเมอร์ตินว่าความจริงแล้วคุณไม่ได้ชื่อเมอร์ตินแต่คุณคือเมอร์ลิน เมอร์ตินเลยบอกว่าใช่ซึ่งต่อจากนี้ผมจะขอเรียกเขาว่าเมอร์ลินนะครับจากนั้นเมอร์ลินก็ได้บอกอเล็กว่าต่อจากนี้ไปเวลากลางคืนจะเป็นเวลาอันตรายในยามค่ำคืนพวกปีศาจจะมีพลังอีกครั้งตอนนี้พวกมันเข้ามาที่โลกมนุษย์ได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นและตอนที่มันปรากฏตัวมนุษย์ทุกคนจะหายไปเหลือแค่ผู้ที่ดึงดาบได้และผู้ที่ถูกแต่งตั้งให้เป็นอัศวินคำสาปของพวกมันจะหายไปตอนรุ่งสางหรือจนกว่าเหล่าปีศาจพวกนั้นจะถูกทำลายไป นั่นมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้แม่ของอเล็กหายตัวไปเมื่อคืนก่อน จากนั้นเมอร์ลินก็ได้เล่าให้ฟังว่าอีก3คืนจะเกิดสุริยุปราคาในคืนนั้นมอร์กาน่าจะกลับมาที่โลกมนุษย์และยึดดาบเอ็กคาลิเบอร์คืนไปเธอเปี่ยมไปด้วยความอาฆาตและตอนนี้เธอก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วอเล็กจึงต้องเป็นคนที่หยุดมอร์กาน่า ซึ่งพอเขาได้ฟังเรื่องทั้งหมดอเล็กก็ได้บอกกับเมอร์ลินว่าเขาไม่พร้อมที่จะทำแบบนั้นเพราะเขาเพิ่งจะอายุ12มันอันตรายเกินไป เมื่อพูดจบเขาก็ได้เอาดาบคืนให้กับเมอร์ลิน ซึ่งในขณะที่เขากำลังจะเดินออกจากห้องไป เมอร์ลินก็ได้เผยร่างจริงให้พวกเขาได้เห็น เส้นทางทุกอย่างได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว มันไม่มีทางที่จะหวนกลับอีก เมอร์ลินกล่าว ก่อนที่เขาจะแสดงบางอย่างให้เบดเดอร์และอเล็กได้เห็น เมอร์ลินได้ใช้เวทมนต์สร้างภาพนิมิตขึ้นมา อเล็กจะต้องหาทางเข้าไปยังยมโลก และเอาชนะมอร์กาน่าให้ได้ ไม่อย่างนั้นผู้คนบนโลกจะต้องล้มตาย และโลกใบนี้จะพังพินาศ ซึ่งหลังจากที่อเล็กและเบดเดอร์ได้เห็นภาพนิมิตนั่นแล้ว พวกเขาทั้งสองจึงตัดสินใจว่าจะไปปราบมอร์กาน่า อเล็กจึงถามกับเมอร์ลินไปว่า เขาจะหาทางเข้าไปยังยมโลกได้ยังไง เมอร์ลินจึงบอกว่าจำไว้ว่าเธอคือราชา เพราะงั้นหนทางทุกอย่างอเล็กต้องเป็นคนกำหนดเอง ซึ่งพอรู้แบบนั้นอเล็กและเบดเดอร์จึงได้กลับไปที่เขตก่อสร้าง เพื่อคิดหาวิธี และทันทีที่พวกเขามาถึง อเล็กก็ได้มองไปเห็นเสาหิน ที่เขาเคยดึงดาบเล่มนั้นออกมา เสาต้นนั้นมีตัวหนังสือสลักเอาไว้ แบบเดียวกันกับที่เขาเคยอ่านในหนังสือ อเล็กจึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเจอเนี่ยมันเหมือนเรื่องราวในหนังสือที่พ่อของเขาให้มา จากนั้นอเล็กก็บอกกับเบดเดอร์ว่าเราต้องไปที่เกาะทินทาเจลเพื่อตามหาพ่อของเขา เพราะอเล็กคิดว่าพ่อของเขาเนี่ยจะต้องรู้อะไรบางอย่าง เขาอาจเป็นคนสำคัญ และเขาคือคนเดียวที่จะช่วยเราได้ ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนวางแผนกันเสร็จ พวกเขาก็ได้สังเกตว่าตอนนี้พระอาทิตย์ได้ตกดินไปซะแล้ว ทั้งสองจึงพยายามเดินกลับบ้าน แต่ทว่าจู่ๆแลนซ์และเคก็ได้โผล่มาหาพวกเขาซะก่อน ทั้งสองได้มองไปเห็นดาบในมือของอเล็ก พวกเขาเลยอยากได้มัน อเล็กพอรู้แบบนั้น เขาจึงเอาดาบไปปักที่เสาทันที พร้อมบอกสองคนนั้นไปว่า ถ้าพวกนายอยากได้ก็มาดึงมันออกไปเอง เมื่อพูดจบแลนซ์และเคก็เดินตรงไปที่ดาบเล่มนั้น และพยายามดึงมันออกมาทันที แต่ไม่ว่าพวกเขาจะออกแรงมากแค่ไหน ดาบเล่มนั้นมันก็ไม่ขยับเลยสักนิด อเล็กจึงพูดขึ้นว่ามีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถดึงดาบเล่มนั้นออกมาได้ ในเวลาเดียวกัน ดาบเล่มนั้นเนี่ยก็เริ่มส่องแสงขึ้นมาอีกครั้ง อเล็กจึงรู้ทันทีว่าพวกปีศาจกำลังจะโผล่มา ด้วยความที่ไม่มีทางเลือก เขาเลยต้องรีบหาพันธมิตรตามที่เมอร์ลินบอก อเล็กได้บอกกับทั้งสองคนไปว่า เดี๋ยวเขาเนี่ยจะดึงดาบเล่มนั้นออกมาให้ดู แต่ถ้าเขาทำแบบนั้นได้แลนซ์และเคจะต้องยอมให้เขาแต่งตั้งให้เป็นอัศวิน และเมื่อพวกเขาตกลงกันได้ อเล็กก็ได้เข้าไปดึงดาบเล่มนั้นออกมาทันที เขาสามารถดึงดาบออกมาได้อย่างง่ายดาย จากนั้นอเล็กก็แต่งตั้งแลนซ์และเคให้เป็นอัศวินของเขา ซึ่งหลังจากที่เขาแต่งตั้งเสร็จแลนซ์ก็ได้เข้ามาแย่งดาบเล่มนั้นจากอเล็ก และไม่นานปีศาจตนหนึ่งก็ได้โผล่มาจากพื้นดิน โดยมันได้ตรงเข้าไปปัดดาบแลนซ์ทันที แต่ในขณะที่แลนซ์กำลังจะโดนปีศาจทำร้าย อเล็กก็ได้หยิบดาบเล่มนั้น และวิ่งเข้าไปช่วยแลนซ์เอาไว้ จากนั้นพวกเขาทั้งสี่ก็รีบใส่เกียร์หมาและวิ่งออกจากที่นั่นทันที ตอนนี้ผู้คนบนโลกต่างหายไปกันหมดเหมือนกับที่เมอร์ลินเคยบอกไว้ พวกเขาจึงตัดสินใจใช้รถแถวนั้นขับหนีพวกปีศาจ โดยเคได้โชว์ skill ขับรถชนปีศาจพวกนั้นไปจนหมด ซึ่งทันทีที่พวกเขาจัดการปีศาจพวกนั้นได้ ทุกอย่างก็กลายเป็นเหมือนเดิม แลนซ์จึงพาอเล็กและเบดเดอร์ไปที่บ้านของเขา เพื่อให้ทั้งคู่อธิบายเรื่องทุกอย่างให้ฟัง ซึ่งหลังจากที่อเล็กเล่าเรื่องทุกอย่างให้ทั้งสองคนฟังแล้ว พวกเขาเนี่ยก็ยอมร่วมมือกับอเล็กครับ อเล็กนั้นได้ทิ้งโน้ตบอกแม่ของเขาว่าจะออกไปทำภารกิจข้างนอก จากนั้นวันต่อมาพวกเขาทั้งสี่จึงเริ่มออกเดินทางไปที่เกาะทินทาเจล โดยในระหว่างทางเมอร์ลินเนี่ยก็ได้โผล่มาหาพวกเขา และบอกให้ทั้งสี่คนลงจากรถ เพราะเขาเนี่ยจะพาไปทางลัด ซึ่งก่อนจะเริ่มออกเดินทางเมอร์ลินก็ได้บอกกฎสำคัญสำหรับอัศวินให้ทุกคนได้รู้ ซึ่งกฎพวกนี้จะมีทั้งหมด 4 ข้อ ข้อแรกคือการให้เกียรติคนที่เรารัก ข้อ 2 คือหยุดสร้างความขัดแย้งกันเอง ข้อ 3 จงพูดแต่ความจริง และข้อ 4 จงมุ่งมั่นในการทำภารกิจให้สำเร็จ หากพวกเขาไม่ทำตามกฎพวกนี้ ภารกิจของพวกเขาก็จะไม่มีวันสำเร็จ และพอทุกคนเข้าใจกฎพวกนั้นแล้ว พวกเขาจึงเริ่มออกเดินทาง เมอร์ลินได้พาทุกคนมาที่สโตนเฮนจ์ เขาได้ทำการร่ายเวทมนต์ไปที่เสาหินเพื่อเปิดวาร์ป จากนั้นทั้งหมดก็ได้เข้าวาร์ปตามเมอร์ลินไป โดยเมอร์ลินได้พาทุกคนมาที่บอร์ดมินมัวหรือ 140 ไมล์จากสโตนเฮนจ์ ถ้าหากว่าเดินไปอีก 20 ไมล์ก็จะถึงเกาะทินทาเจลหรือที่หมายของพวกเขา จากนั้นทั้ง 4 จึงเริ่มออกเดินทางกันต่อ พวกเขาเดินเท้าต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปเจอสถานที่แห่งหนึ่ง เมอร์ลินได้บอกว่าเขาจะสอนทุกคนใช้ดาบ เขาได้ใช้เวทมนต์เสกดาบอีก 3 อันขึ้นมา จากนั้นเมอร์ลินก็ได้เสกให้ต้นไม้แถวนั้นมีชีวิต ก่อนที่เขาจะไปหาอาหาร โดยต้นไม้พวกนั้นได้สอนให้พวกเขาใช้ดาบ แต่ทว่าหลังจากที่พวกเขาฝึกใช้ดาบกันได้สักพัก มอร์เกน่าก็ได้ใช้เวทมนต์เสกให้ต้นไม้พวกนั้นหันมาทำลายพวกเขา โดยอเล็กและเบดเดอร์ถูกต้นไม้พวกนั้นจับตัวไว้ได้ พวกเขาทั้งคู่จึงขอให้แลนซ์และเคมาช่วย แต่แลนซ์กลับไม่ช่วยอเล็กครับ เขาได้ขโมยดาบเอ็กคาลิเบอร์ของอเล็กไป และหนีไปพร้อมกับเค แต่สุดท้ายพวกเขาก็หนีไม่รอด ทั้ง 4 คนถูกต้นไม้พวกนั้นจับตัวไว้ได้ ซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังแย่ เมอร์ลินก็ได้โผล่เข้ามาช่วยพวกเขา โดยหลังจากที่เมอร์ลินช่วยทุกคนเอาไว้ได้ พลังเวทของเขาก็ได้หมดลง มันจึงทำให้เมอร์ลินนั้นต้องกลับไปพักฟื้น และจนกว่าจะถึงรุ่งเช้า พวกเขาทั้ง 4 จึงต้องดูแลกันเอง จากนั้นทั้งหมดก็ได้ออกเดินทางกันต่อ ทั้ง 4 คนได้เดินทางมาจนถึงทะเลสาบแห่งหนึ่ง จากนั้นไม่นานพวกเขาก็เริ่มแตกคอกัน โดยอเล็กพยายามจะขอดาบเขาคืน แต่แลนซ์เนี่ยก็ไม่ยอมให้ครับ อเล็กและแลนซ์จึงได้หันดาบเข้าฟาดฟันกันเอง จนสุดท้ายดาบเอ็กคาลิเบอร์ก็เกิดหัก แลนซ์และเคจึงขอถอนตัวจากการเดินทางครั้งนี้ เพราะทั้งสองไม่เชื่อว่าอเล็กจะเป็นเด็กที่ถูกเลือก และในขณะที่พวกเขากำลังจะถอดใจ อเล็กก็ได้หยิบหนังสือของเขาขึ้นมาอ่าน และเขาก็ได้พบว่าที่ที่พวกเขาอยู่เนี่ยมันคือทะเลสาบของเทพธิดาผู้พิทักษ์ดาบเอ็กคาลิเบอร์ อเล็กจึงพูดขึ้นว่าถ้าเขาคือราชาชั่วนิรันดร์ตัวจริง ถ้าแลนซ์ เค และเบดเดอร์เป็นอัศวินที่ซื่อสัตย์กล้าหาญและภักดี ถ้าทุกอย่างคือโชคชะตา เทพธิดาแห่งทะเลสาบโปรดคืนดาบเอ็กคาลิเบอร์มาให้เขาด้วย และเมื่อเขาพูดจบ จู่ๆดาบเอ็กคาลิเบอร์เนี่ยก็ได้โผล่ขึ้นมาจากน้ำ ดูเหมือนว่าเทพธิดาจะฟังคำขอของอเล็กนะครับ แลนซ์และเคที่เห็นแบบนั้นจึงเริ่มเชื่อแล้วครับว่าอเล็กเนี่ยเป็นเด็กที่ถูกเลือกจริงๆ หลังจากที่อเล็กได้ดาบของเขากลับคืนมา พวกเขาทั้ง4คนก็ได้สาบานกันว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพวกเขาจะร่วมมือกัน ไม่โกหกและคดโกง และที่สำคัญคือจะไม่ยอมแพ้ หลังจากที่สาบานเสร็จ พวกเขาก็ได้ออกเดินทางกันต่อ ทั้ง4คนเดินทางไปจนเจอกลุ่มนักขี่ม้า พวกเธอจึงอาสาที่จะไปส่งพวกอเล็ก ซึ่งหลังจากที่พวกเขาออกเดินทางได้สักพัก ก็ถึงเวลาอาทิตย์ตก และผู้คนก็ได้หายไปเช่นเคย ดาบอเล็กได้ส่องแสงขึ้นมาอีกครั้ง และไม่นานปีศาจจำนวนมากก็ได้โผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน พวกเขาจึงรีบขี่ม้าหนีปีศาจพวกนั้น ทั้งสองต่างไล่ล่ากันอย่างดุเดือด ก่อนที่อเล็กจะคิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้ โดยเขาได้บอกให้ทุกคนทิ้งม้าพวกนั้น และกระโดดไปที่หน้าผาตามเขา ทั้งหมดจึงตัดสินใจทำตามแผนของอเล็ก และมันก็ได้ผลครับ พวกเขาได้ล่อให้ปีศาจพวกนั้นกระโดดตกจากหน้าผาเป็นจนหมด หลังจากจัดการกับปีศาจพวกนั้นได้ พวกเขาก็ได้ออกเดินทางกันต่อ จนสุดท้ายทั้งหมดก็ได้มาถึงเกาะทินทาเจล และเช้าวันต่อมา อเล็กจึงเริ่มออกตามหาพ่อของเขา โดยเขาได้เข้าไปยังหมู่บ้านเล็กๆแถวนั้น จากนั้นอเล็กก็ได้เจอกับโซฟีหรือป้าของเขานั่นเองครับ ป้าของอเล็กจึงเล่าความจริงเกี่ยวกับพ่อของเขาให้ฟัง โดยพ่อของอเล็กนั้นเป็นคนติดเหล้า และเขาก็ไม่ใช่คนดีอย่างที่อเล็กคิด อเล็กจึงพยายามบอกป้าไปว่า ผมคือราชาชั่วนิรันดร์ ป้าอาจจะไม่เข้าใจนะ แต่พ่อของผมรู้เรื่องนี้ เขาเลยให้หนังสือเล่มนี้มา แถมเขาก็ยังเขียนข้อความในหนังสือนั่นอีก ป้าเลยตอบกับอเล็กไปว่า แม่ของอเล็กเป็นคนซื้อหนังสือเล่มนั้นให้เขา เพราะเธอจำลายมือแม่อเล็กได้ อเล็กที่รู้แบบนั้นก็ช็อกไปเลยครับ เขาต้องกลับไปหาทุกคนด้วยความเสียใจ เขาผิดหวังมากที่พ่อของเขาไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิด เบดเดอร์และทุกคนจึงได้เข้ามาปลอบใจอเล็ก จากนั้นเมอร์ลินก็ได้โผล่มาหาพวกเขา โดยเขาได้บอกกับอเล็กไปว่าดาบเอ็กคาลิเบอร์เนี่ยไม่ได้สนใจว่าพ่อและแม่ของเธอจะเป็นใคร แต่มันเลือกจากหัวใจและความคิด ถ้าตำนานของอเล็กจะไม่เหมือนในหนังสือ เขาก็ต้องเขียนตำนานของตัวเองขึ้นมาใหม่ อเล็กเลยบอกว่าตอนนี้เขาไม่รู้ว่าทางเข้ายมโลกอยู่ไหน ทั้งๆที่มันเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เมอร์ลินจึงบอกว่าเธอคือราชานะอเล็กซานเดอร์ คำตอบที่อเล็กตามหาน่ะ มันอยู่ในตัวของเขาแล้ว และเมื่อพูดจบ อเล็กก็ได้บังเอิญเปิดไปเจอหนังสือหน้าหนึ่ง มันคือปราสาทมอร์กาน่า เขาจึงมั่นใจว่าที่นี่แหละจะต้องเป็นทางเข้ายมโลก จากนั้นเขาและทุกคนจึงมุ่งหน้าเข้าเมือง เพื่อหาเงินซื้อชุดเกราะ พวกเขาได้เข้าไปยังร้านเกมเซ็นเตอร์ จากนั้นเบดเดอร์ก็ได้ใช้เวทมนต์เลียนแบบเมอร์ลิน เพื่อเสกเหรียญจำนวนมากออกมาจากตู้เกม จากนั้นพวกเขาก็นำเงินพวกนั้นไปซื้อชุดเกราะ ตอนนี้ทุกคนจึงมีชุดไว้ต่อกรกับมอร์แกน่าแล้ว ทั้ง 4 จึงรีบออกเดินทางไปที่ปราสาทของมอร์แกน่าทันที โดยหลังจากที่พวกเขามาถึงเมอร์ลินก็บอกกับทุกคนว่าตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะตกแล้วถ้าครั้งนี้พวกเขาเอาชนะมอร์แกน่าไม่ได้พรุ่งนี้ดวงจันทร์จะบดบังดวงอาทิตย์และทุกอย่างจะจบสิ้น ศึกครั้งนี้เป็นของพวกเธอไม่ใช่ฉันเมอร์ลินจึงตามไปช่วยพวกเขาไม่ได้เมื่อคุยกันเสร็จทั้ง4คนก็ได้เข้าไปในปราสาทและดาบของอเล็กก็เริ่มส่องแสงอีกครั้งอเล็กจึงลองปักดาบลงที่พื้นและทั้ง4คนก็ได้เจอกับทางเข้าสู่ยมโลก ทั้งหมดเลยตัดสินใจเดินลงไปซึ่งหลังจากที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปพวกรากไม้ก็เริ่มเข้ามาจู่โจมพวกเขา เบดเดอร์และเคเนี่ยถูกรากไม้พวกนั้นจับตัวไปซึ่งในเวลาเดียวกันแลนซ์ก็ได้ไปเจอทางออกพอดีเขาจึงบอกให้อเล็กเข้าไปที่นั่นเพื่อกำจัดมอร์กาน่าซะส่วนเขาจะถ่วงเวลารากไม้พวกนี้ไว้ให้ ซึ่งหลังจากที่เขามาถึงอเล็กก็ได้เจอกับมอร์กาน่าโดยเธอได้แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดและเข้าทำร้ายอเล็กทันทีเขาจึงพยายามต่อกรกับเธอโดยใช้ดาบเอ็กคาลิเบอร์อเล็กได้ใช้มันแทงไปที่ร่างของเธอเข้าอย่างจัง จากนั้นจู่ๆถ้ำแห่งนั้นเนี่ยก็เกิดถล่มอเล็กจึงเข้าไปช่วยทุกคนจากนั้นทั้งหมดก็รีบวิ่งหนีออกมาจากยมโลกทันทีจนสุดท้ายพวกเขาก็สามารถออกมาจากที่นั่นได้สำเร็จ ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับหลังจากจบภารกิจอเล็กจึงเอาดาบเอ็กคาลิเบอร์ไปฝากไว้กับเทพธิดาผู้พิทักษ์ ต่อมาทั้งหมดจึงเดินทางกลับบ้านและพวกเขาก็มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยมันเป็นการผจญภัยที่ยอดเยี่ยมมากนายว่าไหมอเล็กกล่าวก่อนที่อเล็กและเบดเดอร์จะกลับบ้านกันไป จากนั้นวันต่อมาอเล็กเนี่ยก็ได้พบว่าบ้านของเขาถูกรากไม้จำนวนมากงอกขึ้นมาพัน เขาจึงรู้ทันทีว่ามอร์แกน่ายังไม่ตายและไม่นานเมอร์ลินก็ได้มาหาเขาที่บ้านและบอกกับอเล็กว่ามอร์แกน่ายังไม่ถูกปราบอเล็กแค่ทำให้เธอบาดเจ็บและสุริยุปราคาก็กำลังจะเกิดขึ้นเขาจึงสงสัยว่าทำไมถึงยังปราบมอร์แกน่าไม่ได้ทั้งๆที่เขาก็ทำตามกฎที่เมอร์ลินบอกทุกอย่างจากนั้นอเล็กก็นึกขึ้นได้ว่าเขายังไม่ได้บอกความจริงกับแม่ของเขาการให้เกียรติคนรักคือข้อที่อเล็กยังทำไม่สำเร็จอเล็กจึงได้เข้าไปหาแม่ของเขาซึ่งแม่ของอเล็กเนี่ยก็เป็นห่วงเขามากครับอเล็กเลยบอกว่าเขารู้แล้วว่าแม่เป็นคนซื้อหนังสือเล่มนั้นให้เขาและเป็นคนเขียนข้อความพวกนั้นแถมเขาก็ยังรู้อีกว่าพ่อของเขาเนี่ยไม่ใช่คนดีอย่างที่คิดแม่ของอเล็กจึงขอโทษเธอแค่อยากให้ลูกชายของเธอเชื่อว่าพ่อของเขาเป็นคนดีเธอกลัวว่าถ้าอเล็กรู้ความจริงเขาจะเจ็บปวดและรับไม่ได้ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนปรับความเข้าใจกันเสร็จอเล็กก็ได้โชว์ให้แม่ของเขาเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กที่ถูกเลือกโดยการเรียกดาบเอ็กคาลิเบอร์ของเขากลับคืนมาจากนั้นเขาก็มุ่งหน้าไปหาทุกคนและบอกกับทั้ง3คนไปว่ามอร์แกน่ายังไม่ตายอีกไม่นานจะเกิดสุริยุปราคามันจะไม่ใช่กลางคืนและกลางวันคราวนี้เมอร์ลินจะสามารถร่วมสู้ไปกับพวกเราได้แต่พวกเขาแค่5คนเนี่ยอาจจะสู้กับกองทัพของมอร์แกน่าไม่ไหวอเล็กเลยคิดว่าพวกเขาจะต้องมีกองทัพซะก่อน จากนั้นก็ตัดมาที่โรงเรียนครับเมอร์ลินได้ใช้เวทมนต์สะกดจิตคุณครูของพวกเขาและสั่งให้เด็กทุกคนมารวมตัวกัน หลังจากที่เขาตัดสินใจบอกความจริงกับทุกคนไปทั้งหมดก็ขอให้เด็กพวกนั้นมาเข้าร่วมกับพวกเขาเพื่อปกป้องโลก
เราจะทำการฝึกแทนการเข้าห้องเรียน
จากนั้นอเล็กก็เริ่มแต่งตั้งนักเรียนทุกคนให้เป็นอัศวิน พร้อมแจกชุดเกราะให้กับเด็กทุกคน พวกเขาได้ฝึกให้ทุกคนต่อสู้ พร้อมกับวางแผนต่างๆ เพื่อเตรียมรับมือกับกองทัพของมอร์แกนา จากนั้นในเวลาต่อมา ก็ถึงเวลาสุริยุปราคาครับ กองทัพของมอร์กาน่าได้แห่กันมาที่โรงเรียน พวกมันได้บุกโจมตีโรงเรียนทันที จากนั้นพวกเขาก็เริ่มทำตามแผน โดยเคและแลนซ์ได้ขับรถชนปีศาจพวกนั้น ส่วนเบดเดอร์ก็ได้กำจัดปีศาจที่บุกเข้ามาเช่นกัน เหล่าปีศาจบุกเข้ามาในโรงเรียนมากขึ้น เด็กทุกคนต่างต่อสู้กับปีศาจพวกนั้นอย่างสุดกำลัง จากนั้นเมอร์ลินก็ได้เข้ามาบอกอเล็กว่า ตอนนี้ทุกคนกำลังเจอศึกหนักอยู่ อเล็กจึงสั่งให้เด็กทุกคนไปรวมกันที่ดาดฟ้า เพราะพวกปีศาจมีมากเกินไป ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะถูกปีศาจลุมล้อมแล้วนะครับ จากนั้นก็ตัดไปที่เมอร์ลิน ในขณะที่เขากำลังจะตามไปช่วยทุกคน มอร์แกน่าเนี่ยก็ได้โผล่มา โดยเธอพยายามชักชวนเมอร์ลินให้มาเข้าร่วมกับเธอ แต่สุดท้ายเมอร์ลินก็ไม่สน มอร์แกน่าจึงแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดอีกครั้ง และพ่นไฟใส่พวกเขาทุกคน อเล็กจึงวิ่งออกไปล่อมอร์กาน่าเพื่อให้เบดเดอร์ได้ทำตามแผน เบดเดอร์ แลนซ์ และเค ได้โยนเชือกไปพันที่ตัวของมอร์กาน่าเพื่อจับเธอเอาไว้ พวกเขาทั้งหมดได้ร่วมมือกัน จนสามารถจับตัวเธอได้สำเร็จ อเล็กจึงตะโกนบอกเมอร์ลินว่าเขาจับมอร์กาน่าได้แล้ว เมอร์ลินจึงพยายามใช้เวทมนต์ของเขาส่งเธอกลับไปยังยมโลก อเล็กที่ได้โอกาสจึงรีบวิ่งไปหามอร์แกน่าและใช้ดาบเอ็กคาลิเบอร์ของเขาฟันไปที่หัวของเธอทันที มอร์แกน่าโดนสังหารและถูกส่งกลับยมโลกอีกครั้ง และไม่นานปีศาจทุกตัวก็ได้หายไป อเล็กและทุกคนทำสำเร็จ พวกเขาสามารถปราบมอร์แกน่าลงได้ จากนั้นในเวลาต่อมา หลังจากที่เรื่องทุกอย่างจบลง เมอร์ลินก็ได้บอกทั้ง 4 คนว่า ถึงแม้พวกเธอจะเป็นเด็ก แต่ในตัวพวกเธอเนี่ยก็ยังมีวิญญาณนักรบอยู่ พวกเธออาจต้องเจออะไรอีกเยอะ ถึงแม้ว่าพวกเธอจะไม่มีดาบเอ็กคาลิเบอร์ก็ตาม แต่ทุกคนก็ได้บทเรียนหลายอย่างจากการผจญภัยครั้งนี้ เมื่อพูดจบ เมอร์ลินก็ได้เอาหนังสือของอเล็กออกมา และบอกว่าเขาใช้เวทมนต์เปลี่ยนแปลงมันเล็กน้อย ตอนนี้หนังสือของอเล็กได้เปลี่ยนแปลงเป็นหนังสือการผจญภัยของพวกเขาแล้ว เขาจึงเข้าไปสวมกอดเมอร์ลินอย่างอบอุ่น พร้อมขอบคุณ จากนั้นอเล็กก็โยนดาบเอ็กคาลิเบอร์ลงน้ำเพื่อให้เทพธิดาเก็บรักษามันเอาไว้ จนกว่าจะถึงการต่อสู้ครั้งต่อไป และหนังก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปทั้งหมด 6.0 คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่า ก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป 89% ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด 55%ครับ เช่นเคยครับ หากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ